ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเสนอ อาชีพสายฟรีนะครับนะ ใครที่มี ID ไม่ได้เล่นทักไปขายในเพจได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบวก15ทั้งตัวแล้วกัน โอเค สายฟรีแนะนำเลยก็คือมีวาคิลี่กับ เจเนนะครับแต่ข้อเสียของวาคิลี่ก็คือเพื่อนๆต้องหา rune ให้มันได้77ยากมากนะครับ นะยากมากเลย แต่ อาชีพเจเน rune หาง่ายนะครับ rune ดาวไม่จำเป็นนะขอแค่ rune S เท่านั้นก็พอ rune S เราซื้อใน ตลาดได้นะครับ ตอนนี้ผมมี 17,500M นะครับใครที่อยากให้ดึงอะไรก็ทักมาได้นะครับไม่สามารถส่ง M ให้กันได้นะครับ สามารถดึงของที่ขายไม่ออกได้นะครับสมมุติเพื่อนๆมี ขวัญบวก15หรือประดับแมวบวก15เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย ประดับแมวพวกเนี้ย เนี่ยประดับแมวพวกเนี้ยบวก15มันขายไม่ออกอยู่แล้วนะครับ วางมาเป็นปีก็ไม่ออกผมรับดึงนะครับ นะ M ละ25สตางค์โคตรถูกนะสมัยก่อน M ละบาทนะครับ เนี่ยเกาะพวกเนี้ย ผมรับดึงครับ ใครที่มีนะ รับแค่เซิร์ฟ EL เท่านั้นนะครับเซิร์ฟหลักเซิร์ฟแรกเซิร์ฟอื่นไม่ได้รับนะครับ เนี่ยเกาะพวกเนี้ยบวก15หรือรองเท้าบูทก็ได้นะครับอันไหนที่มันขายไม่ออกนะ โอเค ทำยังไงถึงได้เงินเยอะขนาดนี้ล่าวอยนะครับล่าวอยนะมันจะ drop relic drop พวกนี้ drop พวก relic พวกนี้นะครับ drop พวก relic ที่เราไปล่าบอสพวกนี้นะครับ เนี่ย บอสล่างๆพวกเนี้ย ไหนอะ เนี่ยบอสพวกเนี้ย เนี่ยมันจะ drop พวก relic พวกนี้นะครับแล้วมาขายได้นะครับ แล้วก็จะมีปีกดำด้วยนะครับ เฮ้ยแต่ว่า ยังอยู่อีกเหรอครับเนี่ย คนไม่ได้ล่าเหรอ บอสกระดานยังอยู่นะครับ เขาไม่เห็นกันเหรอหรือมันบั๊ก โอ้โหเลื่อนซูมออกก็ได้อยู่ ไม่ได้มักดีว่ะ เห็นไหมล่าบอสก็ง่ายครับ ปล่อย skill ไออันนี้ก็จบแล้ว ง่ายจัดนะครับ อีกตัวเป็นไอ้นี่นะ เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะว่าคนน่าจะมองไม่เห็น <laughs> หรือลืมนะครับ เขาล่าแต่ตัวแพงๆไปหมดแล้ว อาชีพนี้เล่นง่ายนะครับ ใครที่อยากได้รายละเอียดนะครับ ต้องย้อนกลับไปอีก 2 คลิปหรือคลิปหนึ่งอ่ะ ผมทำแบบรายละเอียดอาชีพนี้เลยนะครับ อันนี้ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูอันเก่าอ่ะ ที่ผมทำรายละเอียดไว้อะครับ อันจะครบเลยนะครับ รายละเอียดครบเลย วิธีล่าบอสวอยล่าอะไรนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ 5,000 กว่าบาทนะ เงินแค่เงิน M ก็คุ้มแล้วนะครับ ปล่อย 5,000 กว่าบาทนะครับ การ์ดบอสครบนะครับ วิ่ง 50% การ์ดบอสครบวิ่ง 50% สมุดสวยนะครับ ATK สมุดผม 3,700 เลยนะครับ สวิปไซตามะได้ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากไปเล่นไซตามะ นี่ สวิปไซตามะ วาคิลี่ แล้วก็อาชีพใหม่ด้วยนะครับ วาตารุ โรนิน สมุดสวยด้วยครับ แฟร์รวมใช้ก็ 100% เงิน 17,500 M SK ID นี้น่าจะเป็น ID แรกเลยนะครับ ที่เงิน M ผมเยอะที่สุดตั้งแต่ขายมานะครับ ดูการ์ดครับ การ์ดบอสครบเลยนะครับ หรือใครมี ID ที่เล่นแล้วยังไม่เก่งก็เอามา turn ได้นะครับ บวกเงินเพิ่มได้นะ รับ turn นะครับ ไปอย่างเนี้ย อ๋อ นี่อยู่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นธาตุอะไร กดธาตุได้นะครับ ธาตุไฟแล้วก็กดธาตุน้ำ โอเค เนี่ยก็ตีงูน้อยด้วยปึ๊บ เอ้ยเราต้องมาเก็บเกาะเพชรด้วยนะครับ เก็บเกาะเพชรปุ๊บ แล้ว เราจะตีแรงขึ้นนะครับถ้าเราเก็บเกาะนะ เนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆก็พอนะครับ หาวิ่งเก็บเกาะ เนี่ย ชิวๆเลยนะครับโคตรชิว อาชีพที่ชิวจัด <laughs> ล่าบอสได้ทุกตัวนะครับถ้าไม่มีคนแย่งนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบบคร่าวๆเลยแล้วกันแต่ถ้าใครอยากดูแบบจัดเต็มก็ ย้อนกลับไปอีกประมาณคลิป2คลิปนี่แหละครับ status ที่อัพก็ strength นำเลยนะครับที่เหลือก็ ลง DEX สัก138ที่เหลือก็ลงอะไรก็ได้นะครับ skill เป็น skill เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คลาส4 buff รวม buff รวมผม5 skill นะครับแล้วก็กดเพิ่มอีก2 skill นะ ที่มันเอาใส่ buff รวมไม่ได้นะครับกด buff รวมเสร็จแล้วก็มากด skill นี้ แล้วก็ skill แปลงร่าง มันเอาใส่ใน buff รวมไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของก็ใส่เหมือนซุปโนเลยนะครับ เอาง่ายเลยขวัญก็ใส่ของซุปโนก็ได้นะครับลองดูนะครับถ้าชอบก็ค่อยเปลี่ยนมาใส่ของ ของเขานะครับ rune ที่ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากก็คือ rune อันนี้นะครับ นี่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้นะครับ จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นอมตะนะครับแถว3นะ หาให้ได้นะครับส่วนอันอื่นหาง่ายอันเนี้ยหาง่ายนะครับ มันไม่ต้องมีโอกาสออกนะครับเปิดยังไงมันก็ออก3ช่องอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ย ช่องที่3อ่ะมันต้องมีมันมีโอกาสออก 6% นะครับ ต้องสุ่มให้ได้นะครับค่อนข้างยากหน่อยอันนี้แต่อันอื่นง่ายนะครับ อันเนี้ยง่ายอันนี้ก็ง่ายนะครับ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับ จีนี่นะครับอาชีพสายฟรีนะ แต่ถ้าให้เริ่มต้นใหม่ผมบอกเลยว่าโคตรยาก ยากจริงนะครับซื้อ ID เอานะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ